กี่กระสอบคะ25จริงๆมันขาดอีก31ก็ครบ200แล้วนะเนี่ย เนี่ยไม่รู้นะมีทันหรือเปล่าตอนนี้มันได้169
อ๋อ มันจะมาไหมครับ
จะมาแหมไหมก่อนงั้นก็พอแล้วเจ้า
เดี๋ยวนี้รถห้วยหลวงมาเดี๋ยวนี้ มาแหมสำคัญ อ๋ออันแม่นะกะเพราะเขาบอกว่าเขาห้าแกนเลยอ่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ กิจกรรมชิงเก็บรถเผานะฮะ
เอาแฮมร้อยแกนบ่เดี๋ยวให้แกน10 บาท
ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการเก็บใบไม้ได้นักแล้วนะครับผม
เอาแฮมร้อยแกนบ่เดี๋ยวให้แกน10 บาทเอา
นี่ฮะหลังจากที่ภาคเจ้ามี จิตอาสานะหมู่ชาวบ้านมาช่วยนะฮะ
ฮะ เอาแฮมร้อยแกน
ส่วนช่วงบ่ายนี่ก็จะเป็นหลักๆเจ้าหน้าที่ของ
แฮมร้อยแกนเดี๋ยวให้1,000 บาท
อุทยาน
ร้อยแก่นนี้แบบว่าต้องแบบแน่นๆตึกๆนะไม่ใช่มาแบบ
แห่งชาติแม่ปื้ม 2 นะฮะ
เนี่ยแบบเอา
เอาช่วยเอาช่วย
ฮะ
นะครับตอนนี้จำนวนได้กี่กระสอบแล้วครับผม
ตอนนี้ 1 2 3 4 5 6 670ค่ะ
ตอนนี้ได้ประมาณ 670ครับคาดว่าวันนี้น่าจะประมาณ700กว่ากระสอบครับ
670 700กว่ากระสอบนะ
ถ้าเป็นคิดเป็นปริมาณน้ำหนักก็ประมาณ4 ตันนิดๆ 4,000 กว่ากิโลกรัมครับ
4,000 กว่ากิโล
ครับ ก็ใกล้เป้าหมายเกินครึ่งหนึ่งไปแล้วครับ
ก็ถือว่า โอเคครับ
ครับวันนี้ถือว่าบรรลุตามเป้า
เกินความคาดหมายด้วย
เกินครับวันนี้กะว่าได้สักครึ่งหนึ่งฮะ
ครับ
ครับวันนี้ก็เกินไปแล้วครับ
ครับผม 4,000 กว่านี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
ครับ
โอเค ก็ขอบคุณครับแล้วก็หัวหน้าพอจะมีอะไรที่จะประชาสัมพันธ์นะเกี่ยวกับโครงการนี้แล้วก็การรณรงค์
ครับ
ในเรื่องของไฟป่า
คือ โครงการชิงเก็บเนี่ยก็เป็นโครงการที่ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ได้ มอบนโยบายนะครับให้หน่วยงานที่อยู่ในสังกัดเนี่ยไปดำเนินการก็ถือว่าเป็นปีแรกนะฮะเป็นปีแรกผมคิดว่า เมื่อปีแรกนะครับได้ดำเนินการนะครับได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราได้เสร็จเนี่ยไอเนี้ยมันเราไม่ใช่ทิ้งนะฮะเราจะเอาไปทำประโยชน์นะครับเอาไปทำปุ๋ยหมักอะไรต่างๆเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไป
ครับ
นะถ้าเราไม่ได้เก็บมา เกิดมันมีเรื่องไฟมันก็กลายเป็นพวกขี้เถ้าสลายไปซะนะการเอาเก็บมาบางส่วนนะครับมันก็จะได้เกิดประโยชน์ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโครงการต่อยอดแล้ว นอกเหนือจากนั้นเนี่ยทางชุมชนหรือว่าหน่วยงานภายนอกเองที่อาจจะไม่ใช่ อยู่ในพื้นที่ป่าก็สามารถเอาแนวคิดหรือว่าหลักการอย่างเงี้ยครับไปใช้ได้เพราะว่าใบไม้ทุกอย่างเนี่ยที่มันเป็นสิ่งธรรมชาติเนี่ยมันก็มีคุณค่าของมันนะครับเราอย่าคิดว่าเผาทิ้งเผาทิ้งอะไรเงี้ยเราก็เก็บมานะครับมันก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยเป็นอะไรให้เราได้ใช้ประโยชน์ต่อไปครับก็ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างคุ้มค่า นะครับมากที่สุดครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณหัวหน้าวุฒิพงษ์นะฮะ
ครับ
ดงคำฟูนะครับผมหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปืม2นะครับ
<laughs>
แม่ปืมด้วยใช่ไหม
แม่ปืมฮะแม่ปืมอันนี้เป็นหน่วยย่อยฮะอันนี้เป็นหน่วยย่อยที่2ฮะอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
แม่ปืมนะครับ หน่วยย่อยนะครับ ครับผม ครับผมโอเคครับผมภารกิจวันนี้ถือว่า
สำเร็จครับ
สำเร็จครับผมขอบคุณครับ
เกินเป้าครับเกินเป้าหมายครับ
ขอบคุณครับ นี่ฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ เริ่ม ทยอยขนรอบสุดท้ายมาแล้วนะฮะ นี่ฮะ
แต่ตอนยาวนี่ของหัวหน้า
4,000 กว่ากิโลนะ4 ตันกว่านะก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับ ส่วนทีมงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะตอนนี้ก็ คงจะ เก็บรอบสุดท้ายอยู่นะฮะเมื่อสักครู่นี้ผม ขึ้นรถ ผิดคันนะฮะ แยกคนละทางกับทีมงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ก็ เลยต้องไปเก็บใบไม้คนละที่กันนะฮะ เสียดายครับเดี๋ยวคงต้องรอดูครับว่าทีมงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายจะ ลงมาตอนไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะไปติดตามกันต่อในคลิปหน้าก็คงจะให้หัวหน้าวราริศชัยสาร ได้ปิดคลิปกิจกรรมในวันนี้ฮะไหนๆเรามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ ในนามของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายแล้วพร้อมทีมงานนะฮะนำโดยหัวหน้าวราริศชัยสารก็เดี๋ยวคลิปสุดท้ายของภารกิจวันนี้เราคงจะต้อง รอให้หัวหน้าลงมาก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับคลิปหน้าครับผม